เรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเพียงนิทานพื้นบ้านที่แต่งขึ้น เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ใช่เหตุการณ์จริง แต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนวิถีชีวิต ความผูกพัน และกลิ่นอายของบ้านเฮา หากผู้ฟังได้รอยยิ้ม หรือความอบอุ่นจากเรื่องนี้ นั่นก็คือสิ่งที่เราตั้งใจ
ยามเช้ามืดของเดือนหก ลมโชยเบาๆ ผ่านทุ่งนากว้าง กลิ่นหญ้าเปียกโชยเข้าจมูก พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นดีนัก ลุงประเสริฐก็ตื่นขึ้นมาจากแคร่ไม้ไผ่ในเถียงนาซะแล้ว เขาค่อยๆ หยิบผ้าขาวม้ามาพันเอว ก่อนจะคว้าข้าวเหนียวปั้นเมื่อวานใส่ปากพอประทังหิว แล้วหันไปเรียกควาย เจ้าดำดำ ไปไถนากันเถอะลูก ควายเจ้าดำตัวใหญ่ขนมันปลาบรับแสงจันทร์ มันเอียงหัวยืนฟังอยู่นาน ก่อนจะเดินตามลุงไปทางทุ่งนา ลุงประเสริฐผูกเชือก ปรับคันไถ เริ่มฉุดลากไถคราดอย่างคุ้นมือ แสงแดดค่อยๆ เริ่มแตะปลายขอบนา เสียงไถลากครืดคราดไปตามดินเปียก กลายเป็นเสียงแรกที่ปลุกนาทั้งผืนให้ตื่น
ยังไม่ถึง 8 โมงดีนัก เสียงคนก็เริ่มดังมาจากริมถนนลูกรัง แม่คำ รอข่อยแน่ เสียงพ่อคำรณตะโกนเรียกเมียที่หาบต้นกล้าอยู่ข้างหน้า เด็กๆ สะพายฆ้องเล็กๆ วิ่งตามผู้ใหญ่ ส่วนยายสมหวังที่อายุกว่า 70 ก็ยังหาบน้ำข้าวเหนียวมาแจกคนลงนา เสียงหัวเราะคิกคักดังสลับกับเสียงสาดน้ำตีนา บ้างก็เอาผ้าขาวม้าพาดคอ พูดคุยกันเรื่องบ้านเมือง เรื่องลูกหลาน เมื่อวานลูกชายข่อยโทรมาบอกว่าได้งานทำแล้วในเมือง โอ้ย ดีใจนำเด้อแม่คำ เป็นตาออนซอนหลาย อีกคนตอบกลับ ทุกคนลงมือกันเหมือนซ้อมกันมานาน มีคนถอนกล้า มีคนหาบ มีคนคอยจัดแถวข้าว คนลากคราดก็ตามหลังควายเจ้าดำ ลุงประเสริฐมองภาพตรงหน้าอย่างมีความสุข มันไม่ใช่แค่การทำนา แต่มันคือครอบครัวใหญ่ที่ไม่มีใครปล่อยให้ใครทำคนเดียว
ตรงกลางนา แม่คำกับน้องแป้งช่วยกันถอนกล้าข้าว เสียงกล้าหลุดออกจากดินดังกรอบแกรบ มือของแม่คำหยาบแต่แกร่ง ลูบไปตามต้นกล้าก่อนจะจัดเรียงไว้อย่างเรียบร้อย แม่ ทำไมต้องถอนกล้าให้เรียงกันด้วยล่ะ เด็กหญิงน้อยถาม เวลาเขาหาบกล้าไปปักดำ มันจะได้หยิบง่ายลูก แม่เคยสอนแล้วไง ลูกต้องใส่ใจสิ แม่คำยิ้มเบาๆ ขณะอธิบาย อีกฝั่งหนึ่ง เสียงลุงบุญคงตะโกนข้ามคันนา ประเสริฐ ประเสริฐ เจ้าดำมันเริ่มอิดแล้วเนาะ เดี๋ยวข่อยเอาเจ้าทองมาช่วยไถอีกตัว ได้เลยพี่ คันไถผมอยู่นู่น เอาไปได้เลย ลุงประเสริฐตอบเสียงดัง ไม่มีใครรอคำขอบคุณ ไม่มีใครคิดว่ากำลังช่วยกัน ทุกคนล้วนเข้าใจว่า วันหน้าก็จะถึงตาตัวเอง ที่จะได้รับน้ำใจเช่นกัน สายหน่อยๆ ราว 10 โมงกว่า เสียงล้อไม้ของคอนหาบอาหารก็แว่วเข้ามาจากปลายนา เมียลุงประเสริฐ หรือที่ทุกคนเรียกว่าแม่หวาน เดินมาพร้อมลูกน้อยวัยยังแบเบาะ เด็กน้อยนั่งในตะกร้าสานขนาดพอดี มีผ้าขาวม้ารองกันแดด แม่หวานรีบจัดการตั้งเตาฟืน ใส่หม้อหุงข้าวเหนียว กลิ่นควันไม้แห้งเริ่มลอยคลุ้ง เธอค่อยๆ หั่นมะละกอทำส้มตำด้วยครกไม้เตี้ยๆ ที่หอบมาด้วย ข้างๆ หม้อ อีกหม้อกำลังเคี่ยวน้ำพริกปลา กลิ่นปลานิลจากสระหลังบ้านที่ลุงประเสริฐเบ็ดได้เมื่อวานโชยมาเข้าจมูกคนงานแถวนั้น หืม หิวข้าวแล้วเด้บาดนี้ กลิ่นคือต้มปลายามแล้งแท้ เสียงป้าสมพูดลอยมา แม่หวานหัวเราะ อดใจแหน่เด้อจ้า ข้าวยังบ่สุก แล้วก็หันไปเขย่าข้าวเหนียวในหวดต่อ ทุกอย่างถูกทำด้วยมือ เตาฟืน กระต่ายขูดมะพร้าว ครกไม้ ทุกเสียงเหมือนวงดนตรีประกอบฉากในหนังที่ไม่ต้องซ้อม ทุกอย่างเป็นธรรมชาติทั้งสิ้น
เที่ยงวันต้นกล้าถูกวางลง มือก็วางลง คนงานกว่าหนึ่งโหลเดินมานั่งเรียงใต้เงาไม้ใหญ่ริมเถียงนา วงข้าวเริ่มก่อตัว เอาข้าวมาโลดแม่หวาน ข้อยหิวจนท้องร้องแล้ว ลุงบุญคงตะโกนขำๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ จากหวดไม้ไผ่ถูกตักใส่กระติบเล็ก กระติบใหญ่คนละกระติบ ผักลวก ผักสด แกงปลา ส้มตำครกยักษ์ ทั้งหมดอยู่กลางวง แม่หวาน ส้มตำมื้อนี้เผ็ดหลายบ่ พอคำเดียวตาเหลือก ลองเบิ่งเอาเอง เธอตอบพลางหัวเราะ เสียงหัวเราะดังขึ้น พร้อมคำข้าวเหนียวที่แน่นเต็มมือ ทุกคนกินไป คุยไป ลืมความเหนื่อยล้าไปชั่วขณะ แม้จะเปียกแฉะทั้งตัว มีโคลนติดแข้งขา แต่ไม่มีใครทุกข์เลยสักคน
หลังมื้อเที่ยง แม่หวานอุ้มลูกน้อยมาวางเปลไม้ไผ่ใต้เงาไม้ใหญ่ ขึงเปลด้วยเชือกปอผูกกับต้นขี้เหล็กสองต้นที่อยู่ใกล้เถียงนา เสียงลูกน้อยครางเบาๆ ก่อนจะหลับไปในอ้อมผ้าขาวบาง แม่หวานจัดผ้าห่มแล้วหันกลับมามองเถียงนา ลมเบาๆ พัดผ่านหน้าเธอ ลูกเอ๋ย ตอนโตขึ้นจะรู้ไหม ว่าแม่เคยผูกเปลให้เจ้ากลางทุ่งแบบนี้ เธอหยิบหมวกสานมาสวม แล้วค่อยๆเดินไปสมทบกับกลุ่มดำนา ลุยน้ำลงไปไม่รีรอ แม่หวานมาแล้ว มาแล้ว พวกเรามีแรงเพิ่มอีกคน ลุงบุญคงแซวขึ้น เธอยิ้มบางๆ แล้วตอบ ข้าวลูกก็ป้อนแล้ว ข้าวคนก็เสิร์ฟแล้ว ทีนี้ได้เวลาดำนา แดดบ่ายเริ่มแรงขึ้นเล็กน้อย แต่ไม่มีใครหยุด ทุกคนย่ำโคลน ปักต้นกล้าต่อไปอย่างตั้งใจ มือซ้ายถือกล้า มือขวาปักซ้ำๆอย่างมีจังหวะ เด็กหนุ่มบางคนเริ่มฝึกดำนา เสียงคนแก่แนะนำ ปักเอียงไปทางทิศตะวันออกเบาๆ ข้าวจะได้ตั้งต้นดี เด็กหนุ่มยิ้ม มันเหนื่อยนะตา แต่ก็แปลกที่มันมีความสุข ข้าวเลี้ยงคนมาทุกยุค เมื่อเจ้าเห็นต้นกล้าเติบโต เจ้าจะเข้าใจ ลุงประเสริฐพูดขึ้นเบาๆ ขณะก้มปักต้นกล้าอยู่ไม่ไกล ไม่มีคำพูดมาก ทุกเสียงกลับไปอยู่ที่ฝ่าเท้าแหวกโคลน กลิ่นดิน กลิ่นน้ำ และเหงื่อ ผสมกันเป็นกลิ่นของชีวิตชาวนา แดดเอียงจนเงาคนเริ่มยาว ทุกคนหยุดงาน ล้างโคลนออกจากมือเท้า แล้วพากันเดินไปที่ลำห้วยใกล้นา เด็กผู้ชายถอดเสื้อกระโดดตูมลงน้ำ หญิงสาวล้างหน้า ผมเปียกแนบแก้ม ผู้ชายบางคนงมหอยขมอยู่ข้างโขดหิน พี่ประเสริฐ พี่ประเสริฐเบิ่งนี่ ได้ตั้งหลายหอยเลยพี่ เด็กหนุ่มอวดผลงาน ดีดี พรุ่งนี้แกงหอยใส่ใบย่านางได้พอดี ลุงหัวเราะ เสียงน้ำ เสียงหัวเราะ เสียงธรรมชาติทั้งหมดคลอเคล้าเป็นเสียงบรรเลงของวันแห่งความเหนื่อยและความสุข ก่อนกลับบ้านแต่ละคนเอาผ้าขาวม้าพาดบ่าสะพายข้องใส่หอย คนละหน่อยละนิด บางคนได้ผักบุ้งยอดอ่อน บางคนได้ผักติ้ว ยายจ๋า ยาย ยาย หนูเก็บหอยได้ตั้งสองกำมือเลย เด็กหญิงตะโกนพร้อมรอยยิ้ม เก่งแท้ลูก คืนนี้เราจะมีแกงหอยร้อนๆกินกัน ยายยิ้มตอบ ขณะเดินกลับ ทุกคนพูดคุยกันไปหัวเราะไป เหนื่อยแต่ใจเบา ไม่มีใครกลับมือเปล่า แม้จะไม่มีเงินในกระเป๋า แต่ทุกคนกลับบ้านพร้อมของฝากจากทุ่ง และหัวใจที่เต็มเปี่ยม เมื่อวันหนึ่งผ่านไป นาข้าวกว้างเริ่มกล้าเขียว คนก็กลับบ้านไปพร้อมรอยยิ้ม ลุงประเสริฐยืนอยู่ปลายนา มองดูคันไถและรอยเท้าที่ทิ้งไว้ในดิน เขายกมือไหว้พระอาทิตย์ที่คล้อยต่ำ แล้วบ่นเบาๆ ขอบคุณเด้อ ทุกแรง ทุกใจ ที่นี่ไม่มีค่าแรง ไม่มีค่าเหนื่อย มีแต่น้ำใจที่ตอบแทนด้วยน้ำใจ เพราะที่หมู่บ้านนี้ คนกับคนยังแลกใจกันด้วยรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะใต้เงาเถียงนานั้น